สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 99 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 99 วันนี้ก็คือ อัปเดตการกักตัวในวันที่ 12 ของไบรท์วินค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตการกักตัวในวันที่ 12 ของน้องๆกันต่อดีกว่านะคะ คือวันนี้เริ่มที่ไบรท์ได้อัพรูปอาเมะรูปนี้ลงที่สตอรี่ค่ะทุกคน แล้วก็อีกเช่นเคย น้องลงเวลาในรูปอีกแล้วจ้า รายงานคนรู้ใจรายวันอีกแล้วค่ะทุกคน สงสัยอ่างล้างหน้ามันน่าจะเย็นนะคะอาเมะถึงได้ชอบมานอนบ่อยๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ วันนี้มีแฟนคลับที่เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าวันนี้น้องไบรท์และคุณแม่แล้วก็พี่อีทไปตรวจโควิดรอบ2กันที่โรงพยาบาลค่ะทุกคน แต่ไม่มีน้องวินนะคะ น้องอาจจะยังไม่ว่าง หรืออาจจะไปตรวจวันหลัง หรืออาจจะไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านน้องแล้วก็ได้ค่ะ แล้วแฟนคลับที่เจอเขาบอกว่าน้องแต่งตัวไปแบบชิลมากน้องใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะใส่แว่นตา แต่น้องหล่อออร่าพุ่งมากๆ พอตรวจเสร็จแล้วแฟนคลับบอกว่าเห็นน้องจามด้วยนะคะ ตอนแรกที่ฟังพี่ชมก็ตกใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมน้องถึงจามน้องไม่สบายเหรอ แต่พอนึกดูดีๆก็จำได้ว่าน้องเคยพูดว่าน้องเป็นภูมิแพ้ งั้นก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่น้องจะตรวจเสร็จแล้วจาม เพราะการตรวจมันจะต้องใช้สำลีก้านยาวๆแหย่เข้าไปในจมูกเพราะลูกชายพี่ชมเองก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน แล้วตอนที่ตรวจเสร็จน้องบอกว่ามันจะเจ็บๆคันๆในจมูก ถ้ามันคันๆก็อาจจะทำให้น้องไบรท์จามได้ค่ะทุกคน แต่ยังไงก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดีค่ะ งั้นเรามารอลุ้นผลตรวจของน้องๆ และมาภาวนาให้น้องๆ และคุณแม่แล้วก็พี่อีทแคล้วคลาดปลอดภัยไปด้วยกันนะคะทุกคน ค่ะ หลังจากที่น้องกลับมาจากโรงพยาบาลน้องก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ค่ะทุกคน คือในคลิปน้องกำลังเล่นกับอาเมะที่อยู่ในอ่างอาบน้ำค่ะทุกคนและที่สำคัญพอน้องอัพคลิปนี้ลงก็มีแฟนคลับซูมดูขอบอ่างด้วยค่ะทุกคน คือตกใจในความตาดีของแฟนคลับมากๆ คือเข้าใจว่าแฟนคลับคงคิดถึงน้องมากๆแหละค่ะ เลยถึงขั้นซูมเพื่อดูหน้าน้อง คือจะมีด้อมไหนไหมคะ ที่ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเมนตัวเองแล้วคิดถึงจนต้องซูมดูหน้าเมนตามสิ่งของต่างๆแบบด้อมเราเนี่ย อีกอย่างที่รู้สึกโล่งใจก็คือโล่งใจที่น้องไม่ได้ถ่ายตอนกำลังจะอาบน้ำพอดีถ้าน้องถ่ายตอนนั้นแล้วลืมเช็คคลิปก่อนลง มีงานเข้าแน่ๆค่ะ เพราะพวกเรายิ่งตาดีกันอยู่ด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ จากตาดีต้องกลายเป็นตากุ้งยิงกันยกด้อมแน่ๆค่ะ ว่าไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นหนูลูกก่อนที่หนูจะอัพรูปอัพคลิปอะไรลง หนูต้องเช็คให้ดีๆก่อนนะคะ แม่ยังไม่อยากเป็นตากุ้งยิงนะครับลูก เดี๋ยวนะคะ คือตรงขอบอ่างที่แฟนคลับซูมดู คือน้องยังใส่แมสอยู่เลยอะอ้าว น้องกลับเข้าห้องมาแล้ว น้องไม่ถอดแมสเหรอคะ หรือว่าคลิปนี้น้องถ่ายตั้งแต่ก่อนออกไปโรงพยาบาล หรือว่ากลับเข้าห้องมาแล้วเห็นลูกสาวนอนเล่นในอ่าง มันดูน่ารักดี เลยรีบถ่ายจนลืมถอดแมส เพราะจะรีบอัพรายงานคนทางโน้นซะหน่อยว่าพี่ไปตรวจเสร็จแล้วกลับมาที่ห้องแล้วนะ ดูสิพี่เจอใครมานอนเล่นในอ่างอาบน้ำของเราด้วยอะไรงี้ค่ะ หลังจากที่คนพี่อัพคลิปเล่นกับอาเมะในอ่างอาบน้ำลงที่สตอรี่แล้ว เจ้าคนน้องก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ IG เหมือนกันค่ะทุกคน คือทางร้านปูพ่นไฟเขาน่าจะส่ง food support มาให้น้องทานแหละค่ะ น้องก็เลยอัพลงและแท็กชื่อร้านเพื่อขอบคุณเขาด้วย แล้วที่สำคัญเป็นร้านเดียวกับที่เจ้าคนพี่เคยทานด้วยค่ะทุกคน เอ๊ะ น้องทานกุ้งร้านเดียวกับคนพี่ แถมทั้งกุ้งทั้งอาหารต่างๆในคลิปคือแบบเยอะมาก เหมือนเขาไม่ได้ส่งมาให้น้องทานคนเดียวอะทุกคน แล้วคลิปที่น้องลงคือปิดเสียงอีกด้วยนะ หรือว่าน้องจะไม่ได้ทานอยู่คนเดียวจริงๆ เพราะของกินเยอะแยะขนาดนี้ แถมในคลิปพอซูมดูก็เห็นเงาคนยืนถ่ายคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะ เอ๊ะ มือใครนะ มือใครเอ่ย มือน้องหรือมือพี่กันแน่นะ อันนี้คือพี่ชมแค่สงสัยนะคะ คือจริงๆอ่ะน้องอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ พี่ชมอาจจะคิดมากไปเอง คนขี้ชิปวิเคราะห์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ด้วยความที่น้องไม่ได้อัพ IG หลายวัน คือคิดถึงน้องกันมาก จนต้องซูมดูตามโต๊ะตามอาหารกันแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะ หลังจากที่เจ้าคนน้องอัพคลิปกุ้งไปแล้ว เจ้าคนพี่ก็ได้แชร์โพสต์นี้ของเพจแมกกาซีน 35mm ลงที่สตอรี่ของตัวเองด้วยค่ะทุกคน แล้วในรูปเป็นรูปคนเล่นสเก็ตบอร์ดกระโดดข้ามกองไฟอยู่ค่ะทุกคน พอเห็นรูปนี้แล้วทำให้นึกถึงคลิปนี้ค่ะทุกคน คือคลิปที่เจ้าคนน้องเล่นสเก็ตบอร์ดตอนรอเข้าฉาก F4 อยู่ค่ะ เอ๊ะ เจ้าคนพี่แชร์รูปนี้มาเพราะอยากเล่นสเก็ตบอร์ดแบบนี้ หรือคิดถึงคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดแบบน่ารักน่ารักคนนี้กันแน่นะ ค่ะ เรามาดูฝั่งวัดไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้สงสัยสองคนนี้คงจะง้อกันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะวันนี้ทวิตหวานจนมดแทบขึ้นค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ คือตอน2 ทุ่มทายมาทวิตชื่อตัวเองลงบน Twitter ค่ะทุกคน คือพอทวิตชื่อตัวเองเสร็จทายก็ทวิตต่อว่า คืออะไรเห็นพิมพ์กันเยอะเลยลองพิมพ์บ้าง แล้วก็มีแฟนคลับมาเม้นว่า คุณเคยเห็นนี่ไหม สารวัตรน่ารักมาก พร้อมกับแคปที่สารวัตรโพสต์ไว้มาให้ทายดูค่ะทุกคน แล้วทายก็มาตอบว่า จริงครับ น่ารักมาก แหม วันนี้มีชมแฟนด้วยนะทาย เมื่อคืนยังทะเลาะกันอยู่เลยอะค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับอีกคนมาเม้นชื่อทาย แต่พิมพ์ชื่อทายผิด ทายเลยมาเม้นว่า พิมพ์ให้ถูกก่อนครับ แล้วทายก็แอดหาสารวัตรแล้วถามว่า หายไปไหนครับ แล้ววัดก็มาตอบว่าหลับครับ แล้วก็มีแฟนคลับมาเม้นถามวัดกับทายว่า คุณมีโทรเลขไหม เราสามารถสนทนาที่นั่น ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทายก็มาตอบว่า โทรเลข ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ ทายลูก ที่หนูขำเนี่ย หนูรู้จักโทรเลขใช่ไหมครับ แม่ว่าหนูไม่น่าจะเกิดทันนะ ค่ะ แล้วสักพักวัดก็มาคอมเมนต์ที่ใต้ทวิตของไทย ที่ไทยทวิตชื่อตัวเองไว้ วัดก็มาเม้นชื่อไทยเหมือนเป็นการเรียกชื่อไทยอะค่ะทุกคน แล้วไทยก็มาตอบว่าจ๋า แหมจ๋าซะยาวเชียวนะไทย ตอบจ๋าซะหวานขนาดนี้แสดงว่าคืนดีกันแล้วใช่ไหม หายงอนกันแล้วล่ะสิ วัดง้อวิธีไหนนะเมียถึงหายงอนได้อะ ค่ะ หลังจากไทยตอบว่าจ๋า วัดก็มาเม้นว่าน่ารักว่ะ แล้วก็มีแฟนคลับเม้นว่าอยากได้เป็นเมีย แล้ววัดก็มาตอบว่าได้แล้ว โอ้ยวัดขิงมาทั้งสวนเลยนะ เดี๋ยวนี้ขิงเก่ง ขิงคงหมดสวนแล้วละมั้ง ขิงเก่งขนาดนี้เนี่ย ค่ะทุกคนพอตอนประมาณ 4 ทุ่มไบรท์ก็ได้โพสต์2รูปนี้ลงบน IG ค่ะ พร้อมกับแคปชั่นใบ clover ด้วยค่ะทุกคน คือรูปเซตนี้เป็นรูปเซตเดียวกับ photobook ของน้อง ที่มีเซตใส่เสื้อกล้ามอะค่ะทุกคน คือรูปใน photobook ชุดนี้คือดีมาก หล่อมากๆ คือกล้าวใจสุดๆ หล่อทุกรูปเลยจริงๆ แถม photobook เซตนี้น้องบอกว่ามันมีความเป็นตัวตนของน้องมากๆด้วยนะคะ ค่ะ แล้วแคปชั่นใบ clover ที่น้องลงไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับรูปเซตนี้ยังไงนะคะ พี่ชมรู้แค่ว่าใบ clover มันเป็นสัญลักษณ์แห่งรักแท้และความหวังความศรัทธาและความโชคดีค่ะทุกคน คือถ้าเปรียบกับน้อง น้องก็คือใบ clover ของทุกคน เพราะน้องคือความรักความหวังความศรัทธาของใครหลายๆคน ถ้าจะให้เปรียบแบบคนขี้ ship หน่อยก็คือ น้องวินคือใบ clover 4แฉกสำหรับพี่ไบรท์ เพราะถ้าใครเจอใบ clover 4แฉกคนนั้นคือจะโชคดีและเจอรักแท้ และพี่ไบรท์ก็คือใบ clover 4แฉกสำหรับน้องวิน สรุปคือเขาทั้งคู่คือรักแท้และความโชคดีของกันและกันค่ะ ค่ะทุกคนตอน 5 ทุ่มครึ่งจู่ๆไทยก็มาทวิตรูปอีโมจิใส่แมสนี้ค่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ ลูกเราไม่สบายเหรอ เอาแล้วทั้งเครียดทั้งวิตกกังวลไปหมดแล้วค่ะตอนนี้กลัวมากๆเลยค่ะ ตรวจรอบ2นี้ขอให้ผลตรวจของลูกๆเป็นลบทีเถอะค่ะ ขออย่าเป็นบวกเลยเถอะสาธุ คุณพระคุณเจ้าได้โปรดช่วยคุ้มครองน้องทั้งสองให้แคล้วคลาดปลอดภัยทีเถอะนะคะ คือพอทายทวิตเสร็จทายก็เงียบหายไปเลยค่ะทุกคน คือตอนนี้กังวลอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี คือการเป็นห่วงแต่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันโคตรทรมานเลยนะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตการกักตัวในวันที่ 12 ของน้องๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยมาอัปเดตกันต่อในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมช่วยกันภาวนาให้น้องๆปลอดภัยกันด้วยนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ